เดินมาเดินมา
น้องเจลน้องเจมน้องไมค์น้องเอิญน้องหนึ่งน้องเบฟน้องฝันน้องเฟนน้องแยมและก็น้องลีโอ
ตัวเล็กๆแค่นี้เดินมาเลยลูก
ลูกใครบ้างเนี่ยน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
เพราะว่า ยังไงก็บังพี่ๆไม่มิด
ถึงงามจริง
โอ้โห
ศักยภาพของเด็กนะฮะ
มีทั้งเจ้าชายเจ้าหญิงเต็มไปหมด
มีเจ้าชายเจ้าหญิงส่วนชุดม่วงนั่นเป็นเจ้าไหนครับพี่เพิร์ด
มากมาย
เจ้าที่อ่ะ
อ๋อ อุ้ยมีไฟมีตีจูเยี่ยมาด้วยค่ะมีไฟแวบๆนะคะอารมณ์เหมือน AF นะ
เขาก็มีแฟนคลับของเขาอยู่
เปิดได้เลยค่ะเปิดได้เลยเปิดไฟได้เลยค่ะจะได้สักการะกันทีเดียวนะฮะ
เปิดได้เลย
เอาขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอเสียงปรบมือน้องๆมาถึงแล้วพร้อมแล้วตั้งแถวเรียบร้อย คราวนี้ก็มารับไมค์ไปเลยครับ ขอเชิญพบกับโชว์ชุดวิมานดินครับ
ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาวที่ส่องประกายวับวาววาวอยู่บนฟากฟ้า
ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงดาวคอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี
ฟ้ามาทานถักทอด้วยรักละมุน คอยห่มให้เธอได้อุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็นวิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิง และนอนหลับไหล เก็บดาว
เก็บเดือนน้อยเมื่อไร เก็บหยาดน้ำค้างบางไพ
เก็บดาว ความไป
เมื่อของใจเอาไว้รวมกัน
ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกายอยู่ในความฝัน ฝากใจในสายลมผ่าน ข้ามขอบราตรีที่ยาวนาน ให้เธอฝันดี วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัย เก็บหยาดน้ำค้างกลางไทยมาคล้องใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรงไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกาย อยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่าน ข้ามขอบราตรีที่ยาวนาน ให้เธอฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น และนอนฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น อยู่ในวิมาน
เก่งมากๆเห็นแล้วอยากมีลูกเลยไหมครับ
เรามีไม่ได้ค่ะ
เพราะ
เราแค่ชื่นชมตรงนี้เราก็โอเคแล้วนะฮะเราเห็นน้องๆร้องเพลงแล้วคุณพ่อคุณแม่ยิ้มเนี่ยเรา
ชื่นใจอ่ะตบมือให้น้องๆสักหน่อยดีกว่า
ซาบถึงความรู้สึก
ชื่นใจ
ตบมือ
แล้วเขารู้คิวกันด้วยนะ
ค่ะ
ประมาณว่าอันนี้ท่อนฉันแล้วแล้วก็ส่งต่อ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างเราที่อย่างนี้เราจะไม่รู้นะ
อาจจะงง
ปั๊มปั๊มเปอเออนะฮะ
ไม่ คือพอได้ไหมแล้วเรามักจะไม่ให้ใครไง
ถูกต้องค่ะ
แล้วเราจะมักจะไม่ปล่อย
กลัวเพื่อนร้องแซง
เราจะร้องท่อนแรกแล้วก็ท่อนสุดท้ายจบเลยเราห้ามคนอื่นร้องนะฮะ
ถูก ไหนๆจะได้เกิดแล้วไงเราก็จะไม่ปล่อย
เด็กๆนี่เขาใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์นะฮะมาฝึกเรียนร้องเพลงกัน
อ๋อ
สมัยเราอายุเท่านี้ทำอะไรฮะคุณทำอะไร
ปั้นดินน้ำมัน
บ้านอ๋อคุณเบิร์ตอะฮะ
ว้าย เป็น ดิฉันก็